ไม่มันจะต้องปลดล็อกก่อน
โอ้
เออ
อ่ะแล้วเหรอ
อ่ะแล้ว
โอเค นี่ค่ะเพื่อนๆ เรากำลังจะไปตัดดอกกุหลาบ
ทานตะวัน
ใช่
เล่นมุกใช่ไหมเออพี่ขอโทษพี่
ทานตะวันจ้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ fangnoizzzdiary จะพาทุกคนมาเที่ยวที่ดอกทานตะวันจ้า เป็นดอกทานตะวันที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านเลยค่ะในเวอร์จิเนียนี่เองนะจ๊ะ นี่วันนี้เรามีเพื่อนร่วมทริปมาด้วยนะ ดูซิใครเอ่ย พี่จอมนั่นเองจ้า ปาเราไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ไซฟาร์มจ้า ว้าวทางเข้าเก๋ไก๋ นี่จ้า Summer in Flower เป็นไซฟาร์มจ้า Yeah อ๋อ เราได้อุปกรณ์มาด้วยนะจ๊ะ
So hold on to the clippers in this ticket. This
เอา umbrella ไหม Yes uh one please uh the sunflower one yeah thank you ได้ sunflower มาแล้วจ้า <laughs> Thank you. This one okay yeah ได้ตะกร้ามาแล้วนะจ๊ะ ที่ดูร่มกับคน แล้วที่นั่งเราเลิศมากเลยนะ ดูสิคะ สดใสจ้า นี่ค่ะ รถออกแล้ว ให้ดูคนขับ เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ ฟาร์มดอกทานตะวันนะจ๊ะ อยู่ตรงนู้นเห็นไหมทุกคน ไม่ไกลเลย บรรยากาศดอกทานตะวันสองข้างทางจ้า อันนี้คือ first stop นะจ๊ะ แล้วก็ นั่งรถคันนี้เพื่อมาดูแต่ละจุดแต่ละที่นะจ๊ะ คือจะบอกว่า ราคาแค่ สิบสี่ เหรียญคือคุ้มมากจ้า กับบรรยากาศแบบนี้ ดูสิ ทุกคนดูสิคะ ดอกทานตะวัน คือเราอยู่ตรงใจกลางดอกทานตะวันจ้า คือมันสวยมากจริงๆ อยากให้มาเห็นด้วยตาจ้า ชอบมากเลย โอเค
เดี๋ยวนะ
โอเคตามมากัน
อืม ใช่ค่ะ
เวลาตัดนะคะ เราก็ต้องกะให้ดีนะคะ ว่าแจกันเรายาวประมาณไหน
เออลงมานั่นแหละ
อ่า
ตรงนั้นเลย ใช่ ไอ
ว้า
้
วได้มาแล้วจ้า น่ารักมากเลย ดอกเล็กๆเข้ากับหน้าเรา
อ่าเอาอีกเอาอีก อันนี้ด้วย อันนี้ด้วยเออ
<laughs> ไหน อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือมาที่เนี่ยเราก็จะได้แบบตัดดอกแบบจำกัดนะจ๊ะ ก็คือประมาณ สองสาม ดอกเนี่ยต่อคน ก็โอเคนะ
ลงมาอีก ลงมาอีก อ่า
เอ้ยได้แล้วจ้า สองดอกเลย
นี่เดินมาทางนี้
เอาอีกเหรอ
เอาอีกดอกหนึ่ง
โอเค เอาให้คุ้มโควต้านะจ๊ะ
โอ้โหสงสารตัวเล็กที่ต้องเดินเข้าไปน่ะ ดอกนั้นสวยมาก
คือ
ดอกใหญ่
ไม่ได้ต้องระวังอะไรเลยค่ะ
นู่นนู่น
คือต้องระวังไอตัว
อันนี้แหละอันเนี้ยผึ้ง
ผึ้งตัวต่อนี่นะคะ
เอ้ยมันมีผึ้งเอาดอกอันนี้แทนดีกว่า ดอกนี้มันมีผึ้งเอาดอกนี้แทน
น่ากลัว
<laughs>
ไม่ ชิวๆไม่ไปจ้า
มันไม่มา
ทำไงดีอ่ะ
ตัวเล็กเอาดอกนั้นก็ได้หันหลังกลับขึ้นไป
อุ๊ย
เออ อันนี้แหละ ใช่ สวย เออ ลงมากลางๆหน่อย ใช่ ใส่ดนตรี
โอเค ได้ครบแล้วจ้า โควต้าของเราสามดอกนะจ๊ะ ออกมาก่อนจ้า เพราะว่าคันมากเลยจ้า
สวยมากเลยตัวเล็ก
โอเค ตอนนี้เราทำการเก็บดอกไม้แล้วก็ถ่ายรูปไปบางส่วนแล้วนะจ๊ะ ที่จริงเขาให้ตะกร้ามาด้วยจ้า แต่ตะกร้ากลายเป็นที่เก็บของไปแล้ว เพราะว่าเรากำลังจะเตรียมของไปแบบปิกนิกกัน ก็จะไปนั่งปิกนิกกินผลไม้กันอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวดูว่ามันมีแบบที่นั่งตรงไหนไปดูกัน หาที่นั่งได้แล้วจ้า คือมีที่นั่งเยอะแยะเลยค่ะแล้วผลไม้ ส้ม แล้วก็แอปเปิลจ้า เรามานั่งกินกันระหว่างที่พักเบรกนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปหาเล่นสวนสนุกกันต่อ ใกล้ๆนี่แหละเป็นสวนสนุกเด็กๆ ไปดูกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสนุกจ้า มันอยู่ใกล้ๆกับดอกทานตะวันเลย อันนี้คือเดี๋ยวจำแผนเราไปกระโดดกันดีกว่า
อ่ะเล่นกับเพื่อนเธอเด็กน้อย เฮ้ยก็ไปตัดเอาได้
นี่เป็นรถ
รถอะไรรถไถเล็ก
รถไถเด็ก มา
อืม
เย้
เย่ <laughs>
ได้ด้วยอ่ะ นี่ก็คือรถถัง เอ้ยไม่ใช่รถถังสิ รถไถ
รถไถ
ดูสิเก่ามากเลย ไม่รู้เราขึ้นไปได้หรือเปล่านะ แต่มันดูคลาสสิกมากเลยจ้า อุ้ย น่ารักมากเลย
มีไก่
ใช่ ใช่ ทุกคนดู
เธอไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ
มากเลย ทะเดน <laughs> Let's go here โอ้ยดูภาพนี้สิน่ารัก จุดสุดท้ายของที่นี่ คือมีขวดโหลเอาไว้เสียบดอกทานตะวันขายด้วยนะจ๊ะ มีหลายสีให้เลือกเยอะเลย โอ้ยดูตรงนี้สิ รูปน้องไก่ น้องสัตว์ และของเพื่อน ตุ๊กตาน่ารักไปหมดเลย ชิง น้องยูนิคอร์นกับแคนดี้จ้า น่ารัก อ๋อ เรากำลังจะทำอะไรนะ คืน ไอ ดี ใช่ไหม
มาเอาไว้ดีคืนแล้วก็เอาครีมที่ตัดออกมา
อ๋อ โอเค เราจะต้องกลับกันแล้วว่า โอเคจ้า เอาพี่จะจี๊กลับบ้านไม่ได้นะ <laughs> เขาบอกเอาเอาร่มฉันคืนมา โอเคค่ะ เราเที่ยวฟาร์มดอกทานตะวันกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปหาอะไรกินกันต่อที่ที่ไหนนะพี่
ฮานาบิราเมน
โอเค
เป็นร้านญี่ปุ่น
ไปกินข้าวกัน โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านฮานาบิจ้า เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าอาหารอะไรน่ากินกันบ้าง ราเมงมาแล้วจ้า อุ้ยน่ากินสุดๆเลย เกี๊ยวซ่า ชิชิโตะ ทาโกยากิ แล้วก็ grilled squid จ้า นี่คือปลาหมึกย่าง นี่คือพี่จอม อร่อยไหมคะ
เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ
<laughs> เกี๊ยวซ่าน่ากินมากจ้า ดูสิ โอ้ดูเป็นแผ่นคือไม่เหมือนร้านอื่นเลยนะ มาชิมดูดีกว่าว่าเป็นไง
สุดยอด
โอเคค่ะ กินราเมงกันเสร็จแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านได้ ขอบคุณที่ติดตามกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย